สวัสดีค่ะ สำหรับวิดีโอนี้นะคะ ลักษณะคนที่แอบพึงใจคุณอยู่ชอบนะคะ หลงชื่นชมในตัวคุณอยู่นะคะ พลังงานนะคะ มีนกรกฎพิจิก เมถุนตุลกุม เมษสิงห์ธนู พฤษภกันมังกร นะคะ จริงๆก็ ทุกธาตุเลยนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีพลังงานใดพลังงานหนึ่งนะคะ ก็อาจจะเกี่ยวข้องและโดดเด่นนะ คุณอาจจะนึกถึงนะคะ หรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบ เขาอาจจะมีหลากหลายบุคลิก หรือมีพลังงานที่เขาสามารถปรับตัว นะคะ มีความยืดหยุ่นได้ในสถานการณ์ต่างๆ เป็นพลังงานของคนที่ ดูใจดีนะคะ ดูใจดีใจเย็น เป็นคนที่ถือได้ว่าเขามีความ โอบอ้อมอารีมากพอสมควรเลยนะคะ ดูเป็นคนที่เต็มเปี่ยมไปด้วย ความใจดีนะคะ ความรักนะคะ ความรู้สึกดีๆนะคะ พลังงานที่เหมือนไปไหนก็ดูมีพลังงานบวกนะคะ อาจจะเป็นคนที่ดูชอบอิสระได้ ชอบท่องเที่ยวเดินชมนู่นนี่นั่น ชอบการเดินทางนะคะ อาจจะมีสัตว์เลี้ยงคู่ใจนะคะ กระเป๋าคู่ใจ หรือว่าเป็นคนที่ ชอบการเดินทางนะคะ ชอบการเดินทางผจญภัย ชอบความเสี่ยง ดูกล้าได้กล้าเสีย นะคะ มีพลังงานของคนที่ดูชอบการเรียนรู้นะ อาจจะชอบที่จะสนทนานะคะ หาเพื่อนใหม่ บรรยากาศใหม่ๆ คือดูเป็นคนที่เหมือนชอบที่จะศึกษาหาความรู้อะค่ะ หรือว่าชอบที่จะเรียนรู้ นะคะ อะไรใหม่ๆ อยากจะได้เติมเต็มตัวเองนะคะ ได้เข้าใจตัวเองมากขึ้น นะคะ พลังงานของคนคนนี้มีดูมีเป้าหมายนะคะ เป็นคนที่อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะอยู่ในสายงานของคุณได้ นะคะ มีการสนทนาสื่อสารกันแล้วแน่นอน อาจจะเกี่ยวกับสายงานหรือว่าเกี่ยวข้องกับ สิ่งที่อืมอาจจะเป็นลูกค้าคุณด้วยก็ได้นะนะคะ ในบางคนนะคะ อาจจะเป็นลูกค้าหรือคนที่ติดต่อกันเป็น partner คู่ เอ่อ คู่หูคู่คุยหรือว่าการพบปะกันในลักษณะที่ เป็นการเป็นงานอะ คุยแล้วมันดูเป็นการเป็นงาน เป็นเงินเป็นทองไง ธุรกิจการงานลูกค้า นะคะ พลังงานที่เกี่ยวกับทางไกลได้ด้วยเหมือนกัน นะ มีพลังงานของอาจจะ เอ่อ เกี่ยวกับการสื่อสารออนไลน์ทางไกลนะคะ ในบางคน เห็นถึง อืม พลังงานบางคนอาจจะอยู่กันคนละโซนนะคะ ทางไกลได้ หรือส่วนมากคุยผ่านออนไลน์ หรืออาจจะ คุยกันแต่ไม่ได้บ่อยนักนะคะ แต่ถามว่าเคยสื่อสารแน่นอน เคยพูดคุย เคยร่วมงาน นะคะ มองว่าคนคนนี้เขาน่าจะมีความละเอียดพอสมควรนะคะ ดูจากลักษณะก็น่าจะเป็นคนที่เอาการเอางานค่ะ แล้วก็มี ดูมีความหวัง ดูมี แรงบันดาลใจ แล้วก็เป็นพลังงานของคนที่มองไปข้างหน้า คือมีวิสัยทัศน์ดี นะคะ ในเรื่องของความก้าวหน้าการทำงานของเขาเนี่ย นะคะ คนคนนี้เป็นไปได้ว่าบางครั้งพลังงานคุณอาจจะรับรู้ถึง คนที่อาจจะดูปิดกั้นได้ด้วยนะคะ ปิดกั้นหรือว่าเขาอาจจะ เอ่อ เหมือนคนที่บางพลังงานบาง บางสถานการณ์อาจจะไม่ค่อยอยาก สื่อสารพูดคุยกับผู้คนหรือเป็นคนที่มีความคิดที่ชัดเจนด้วยเหมือนกันนะคะ มีความเชื่อบางอย่าง ที่ชัดเจนในตัวเองนะคะ แล้วถ้าเกิดมีการไปแตะต้องในส่วนนั้นในเรื่องนั้นความเชื่อนั้นประเด็นนั้น คนคนนี้เขาก็ เลือกที่จะปฏิเสธอย่างชัดเจนเลยนะคะ ขอลักษณะเพิ่มเติมนะคะ บางคนนะคะ เขาอาจจะแบบ มีปัญหาบางอย่างเนาะที่เกี่ยวข้องกับสายตาได้ นะคะ พลังงานเพิ่มเติมสักสามใบนะ คนคนนี้คือจริงๆมองเห็นพลังงานของอิสระนะคะ อีกแล้วก็คือเขาน่าจะเป็นคนที่ดูชิลๆด้วยนะคะ อาจจะดูชิลดูเป็นคนที่แบบชอบอิสระนะ ทำนู่นทำนี่เดินไปนั่นไปนี่หรือว่าแบบใช้ชีวิตนะคะของเขาแบบก็ดูมีความสุขดูชิล นะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของคนที่อาจจะเหมือน ตั้งใจนะคะ ทำมาหากิน แล้วก็เหมือนให้ความสำคัญแหละที่จะสร้างเนื้อสร้างตัว คนคนนี้อาจจะอยู่ใน งานสายงานหรือว่าเกี่ยวข้องนะคะ การเรียนที่เกี่ยวกับกฎหมายได้นะ กฎหมายความยุติธรรมนะคะ สิ่งที่ดูเหมือนอาจจะมีการชั่งน้ำหนักนะคะ ชั่งน้ำหนักเนาะ นึกถึงการชั่งก็อาจจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าได้ หรือว่าเป็นคนที่ต้องทำงานบางอย่างนะคะ ที่จะต้องดูปริมาณ เช็คปริมาณของสิ่งต่างๆ จะเป็นบุคลิกลักษณะก็ได้ค่ะ ก็คืออาจจะเป็นคนตรงๆ เป็นคนซื่อสัตย์นะคะ จริงใจ เป็นคนที่มีความยุติธรรม เป็นพลังงานของความสมดุลนะคะ สมดุลเสมอภาคนะคะ ดูเป็นกลาง อาจจะเป็นคนที่ถือได้ว่าไม่ซ้ายจัดขวาจัด หรือว่าไม่ทำอะไรที่อาจจะสุดโต่งจนเกินไปนะคะ ดูเป็นพลังงานที่ค่อนข้างจะดู innocent นะคะ หรือว่าไร้เดียงสาด้วยนะ มี มีความไร้เดียงสา ซึ่งก็คือเหมือนกับด้วยความสดใสนะคะ จริงๆสนับสนุนไพ่ที่พูดมานะคะ เป็นพลังงานของคนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักเนาะ ความใจดี และเห็นถึงพลังงานของความไร้เดียงสานะ ความเย็นสบาย เป็นพลังงานของความเย็น เป็นพลังงานของเหมือนสายน้ำที่เย็นสบาย ความเป็นคู่ความเหมือนกันนะคะ นะ ความเหมือนกัน การอยู่ด้วยกันแล้วมันดูน่ารักกลมกล่อม เพราะนั้นคนคนนี้อาจจะมีลักษณะบางอย่างนะคะ ที่ดูเหมาะกับคุณนะ ดูเหมาะดูเข้ากัน ดูมีความพอดีพอดีกันนะคะ มีสิ่งที่ชื่นชอบเหมือนกันเนาะ บรรยากาศนะคะ สภาพแวดล้อมที่โอเคแหละ ต่างคนต่างรู้สึกว่าเนี่ย มัน มันคือสิ่งที่ใช่สำหรับคุณทั้งคู่นะคะ ในความเหมือนก็จะมีความแตกต่างนั่นเป็นธรรมดา เห็นได้ชัดว่าจะมีคนใดคนหนึ่งที่อาจจะดูเขินอายกว่า ดูนิ่งนะคะ อีกคนนึงก็อาจจะดูมีความเปิดเผยนะคะ มากกว่า มีความกล้ามากกว่า ดูสดใสร่าเริง อาจจะดูพูดเก่งกว่าหรือเนี่ยค่ะ ก็เป็นพลังงานคร่าวๆประมาณนี้ค่ะ